เผยทายาททั้งสี่ของเอ๋ ปิยะดา อยู่วงการมานานพอสมควรอย่างเอ๋ ปิยดา เพ็ญจินดา ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นนักแสดงชาวไทยในสังกัดบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด และช่องหลากสี ทางนี้เอ๋ ปิยดาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงไทย เริ่มต้นเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดและช่องหลากสี มีผลงานละครพื้นบ้านเรื่อง พิกุลทอง ทิพเกสร และเทพสามฤดู ภายหลังนั้น เธอได้มีผลงานละครอีกคับคั่ง ส่วนมากจะรับบทเป็นนางร้าย และแม่ของพระเอกนางเอกสลับกัน ทั้งนี้เธอเองก็ได้มีโอกาสเปิดใจถึงชีวิตครอบครัวของเธอเอาไว้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่เราได้แต่งงานมีลูก ซึ่งคนจะไม่ค่อยทราบและบอกมักมีคนถามว่าพี่เอเคยแต่งงานหรือยัง ก็เลยบอกไปเลยว่าเคยสิ เอมีลูกแล้วด้วย เพราะในตอนแต่งงานเขาก็ไม่ค่อยมี เพราะในตอนนั้นเราทราบวิธีการว่าต้องทำยังไงออกสื่อหรอ ซึ่งเราคิดว่าเรารักกันก็แต่งงานกัน ซึ่งพอหลังจากแต่งงานแล้วพอวันหนึ่งเราก็ไปด้วยกันไม่รอดก็เลยแยกทางกัน ทำให้รู้สึกว่าเราเริ่มเติบโตขึ้น เพราะในตอนนั้นเหมือนเรายังไม่รู้จักความรักดีเท่าที่ควร เมื่อเรามีลูกแล้วก็โชคดีอีกที่ได้ลูกดี ลูกคนโต ลูกสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี เรียนจบที่ เอ แบค ค่ะ ลูกคนที่สอง ลูกชาย ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนที่ เอ แบค และคนที่สาม ลูกชาย สิบแปด ปี เรียนที่มมหิดล คนที่สี่ ลูกชาย อายุ สิบ ขวบ แม้ในตอนนี้จะแยกทางกับสามี ยังไม่ได้เจอไปมาหาสู่กันเป็นเพื่อนกันค่ะ